สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาดู ผู้ติดตามของเรานะครับ นี่ 117 แล้วนะครับ 117 อะไรเนี่ย ให้พิมพ์ตามผมเลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ แล้วก็พิมพ์แบบนี้ พิมพ์ช่องตัวเองก็ได้หรือช่องคนอื่นก็ได้นะครับ ไป โอ้ย นี่แบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามเนี่ยนะครับ เนี่ย 117 แล้วเนี่ย